ตอนนั้นแข่งแพ้แล้วก็เหนื่อยด้วยค่ะแบบท้ออะไรแบบนี้ค่ะก็อยากแบบอยากเลิกเลิกเล่นอะไรแบบนี้ค่ะท้อนะคะแล้วก็แบบว่าเสียใจที่เขาแบบว่าคอมเมนต์เราไม่ดีอะค่ะก็แบบมีบ้างค่ะเวลาแข่งเจอแมตช์หนักๆหรือว่าแมตช์ที่แบบให้เครียดอะไรแบบนี้ก็เครียดบ้างแต่ก็กลับมาได้ค่ะก็ยิ้มสู้อะไรแบบนี้ค่ะ ชื่อวริศราศรีทาเลิศค่ะชื่อเล่นชื่อเฟิร์นอายุสิบเก้าปีค่ะเล่นตำแหน่งหัวเสาอยู่ทีมสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคค่ะ ตอนนั้นก็ อายุสิบสองค่ะแล้วไป ไปรอพี่ที่เล่นกีฬาสีค่ะแล้วก็ไปเห็นกีฬาวอลเลย์ก็เห็นโค้ชแล้วทีนี้หนูสูงค่ะแล้วโค้ชเห็นว่ามีแววว่าจะเล่นวอลเลย์ได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยจับเล่นค่ะแล้วพอไปรอพี่เขาเล่นอะไรแบบนี้ก็แบบรู้สึกว่าสนุกดีอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยลองเล่นดู ก็ตั้งแต่อายุสิบสองแล้วค่ะแต่ถ้าแบบพวกแบบติดทีมชาติอะไรแบบนี้ก็ตอนสิบเจ็ดปีค่ะก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะก็อยาก ให้ตัวเองเก่งแล้วก็ไปเล่นลีกที่ไกลๆที่สูงๆอะค่ะ มีค่ะเพราะว่าตอนนั้นแข่งแพ้แล้วก็เหนื่อยด้วยค่ะแบบท้ออะไรแบบนี้ค่ะตอนนั้นแข่งอยู่ที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนกีฬานครนนท์ค่ะแล้วแพ้ค่ะแบบว่าชิงแล้วแพ้หนูก็ ก็โดนด่าค่ะเพราะว่าแบบรักษาแชมป์ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะก็ร้องไห้แล้วก็ท้ออะไรแบบนี้มีความก็ท้อค่ะเพราะว่ามันแบบมันรักษาแชมป์ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะก็แบบก็อยากออกจากโรงเรียนแล้วก็อยากเลิกเล่นไปเลยนะคะแต่ก็แบบโทรหาพ่อกับแม่แบบนี้ค่ะก็แบบ แล้วมันแบบว่าพ่อกับแม่ก็บอกสู้อะไรแบบนี้ค่ะมาถึงขนาดนี้แล้วอะไรประมาณนี้ ก็ครอบครัวค่ะแบบว่าเขา แบบว่าผลักดันหนูมาขนาดนี้ค่ะก็เลยสู้ต่อไป ก็ขอบคุณโค้ชค่ะที่มองเห็นหนูค่ะแบบว่าให้หนูได้มาเล่นแล้วก็ได้ไปเล่นอาชีพอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ท้อนะคะแล้วก็แบบว่าเสียใจที่เขาแบบว่าคอมเมนต์เราไม่ดีอะค่ะแต่ก็ต้องสู้ค่ะเพราะว่าแบบ มันก็แล้วแต่เขาที่เขาจะพูดอะค่ะ หนูไม่ค่อยชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วค่ะก็เลยแบบว่า ผ่านปล่อยผ่านไปเลย ปกติก็เป็นคนยิ้มง่ายอยู่แล้วอะค่ะแบบข้างนอกก็ยิ้มตลอดค่ะแต่ว่าแบบ ก็เวลาแข่งหรือเวลาซ้อมอะไรแบบนี้ก็จะจัดการตัวเองแบบว่าเจอพี่ๆเจอพวกใครๆอย่างเงี้ยก็ยิ้มให้ตลอดอะไรแบบนี้ไม่เกรงไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมีบ้างค่ะเวลาแข่งเจอแมตช์หนักๆหรือว่าแมตช์ที่แบบให้เครียดอะไรแบบนี้ก็เครียดบ้างแต่ก็กลับมาได้ค่ะก็ยิ้มสู้อะไรแบบนี้ค่ะ ดูหนังนี่แหละค่ะฟังเพลงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ งานนี่หลักก็ซ้อมนี่แหละค่ะก็เจ็ดวัน <laughs> หกวันแล้วก็บางครั้งก็เจ็ดอะไรแบบนี้ไม่มีพักเลยค่ะก็แข่งบ้างซ้อมบ้างก็เยอะค่ะก็เรารักนะคะก็เลยแบบว่าก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะแบบมีเพื่อนคอย support พ่อแม่คุณครูอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากไปเล่นลีกต่างประเทศอีกแบบว่าเยอะๆแล้วก็ความฝันสูงสุดหนูก็อยากไปเล่นยุโรปค่ะแต่หนูตัวเล็ก <laughs> จะแบบว่าผลักดันตัวเองขึ้นไปก็อยากไปเจอยุโรปแข่งอยากไปแข่งกับยุโรปอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่า มันต่างจากเอเชียค่ะ อยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆถ้าทีมไหนเห็นก็ติดต่อได้ <laughs> ถ้าเป็นที่ไทยก็พี่บีมพิมพิชยาค่ะเขาตีดีค่ะแล้วก็สูงด้วยค่ะแบบว่าเขาเล่นดีค่ะแบบมีความเป็นผู้นำค่ะก็ปรับใช้เรื่อยๆค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ไปแบบว่าปรึกษาพี่บีมอะไรแบบนี้ตลอดค่ะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็กาบี้ค่ะ ก็ดีนะคะหนูก็รู้จักทีมเพื่อนในทีมนี้แล้วก็พี่พี่รุ่นพี่ในทีมนี้ดีค่ะก็เลยเข้ากันได้ง่ายค่ะแล้วก็เล่นกันตลอดค่ะก็เลยสนิทกันพอสมควรค่ะก็อยู่ต่างทีมมาแล้วก็เข้ามาปรับจูนกันก็นานอยู่ค่ะ ต่างประเทศก็ยากค่ะเพราะว่าแบบว่าเขาไม่รู้จักภาษาเราเราก็ต้องไปเรียนรู้กับภาษาเขาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็การเซตอะไรแบบนี้เขาจะต่างจากไทยเพราะว่าไทยจะเล่นเร็วแต่ถ้าเวียดนามเขาจะเล่นช้านิดนึงค่ะแบบว่าเราก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องถ้าไม่มีล่ามอะค่ะเขาก็แบบจะถามว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็ต้องยากต่อการคุยกันเพราะว่ามันคนละภาษาค่ะก็เลยยากหนูไปเล่นเวียดนามมา สองสาม ปีแบบนี้หนูก็ต้องปีแรกหนูก็ปรับค่ะพอปีต่อไปก็พอรู้เรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แตกต่างนะคะเพราะว่าสุพีมเขามีแบบว่าคนที่เก่าอะค่ะแบบว่ารุ่นพี่เล่นเยอะแต่ว่านครนนท์มีเป็นเด็กอะค่ะเด็กที่เพิ่งขึ้นมาจากมัธยมอะค่ะก็แบบสุพีมเขามีความ แบบว่าเป็นผู้นำมีความแบบว่าความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับวอลเลย์ค่ะที่แบบนี้ได้ดีเขามีความเก๋าอะค่ะพี่เขาและเด็กนครนนท์มันมีแบบว่ามันยังเป็นเด็กอะค่ะแล้วแบบยังไม่ค่อยสู้พี่เขาได้ก็ความเล่นเร็วอันนี้มันต่างกันค่ะมาอยู่นี่ก็แบบสู้พี่เขาซื้อมานะคะก็แบบเขาก็อยากแบบว่าอยากให้ช่วยทีมได้เยอะๆอะค่ะก็เลยแบบว่า พัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะ ก็แฟนคลับนี่แหละค่ะเพราะว่ามันหายไปนานค่ะแล้วแบบตั้งแต่มีโควิดอะไรแบบนี้ก็แบบหายไปเลยค่ะคนเชียร์คนดูอะไรประมาณนี้ค่ะอยากให้มีแฟนๆมาเชียร์เยอะๆค่ะอยากแบบที่สนามอะไรแบบนี้ค่ะก็ฝากมาเชียร์พวกหนูด้วยนะคะแบบว่าฝากเชียร์หนูด้วยก็ได้เพราะว่า <laughs> อยากมีแฟนคลับเยอะๆแล้วก็อยากให้มาเชียร์ที่สนามเยอะๆค่ะ ก็ฝึกเยอะๆค่ะแล้วก็อยากให้มีความอดทนแล้วก็มีวินัยค่ะเพราะว่าเป็นกีฬาประเภททีมค่ะแบบต่างต่างคนก็ต่างเข้ามาคนละที่ก็แบบอยากให้มีความมีวินัยค่ะแล้วก็มีความอดทนสูงค่ะก็แบบสู้สู้ให้เต็มที่ค่ะ ฝากถึงแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะให้มาเชียร์สุพรีมหรือทีมอื่นๆที่สนามหรือว่าทาง TrueID ก็ได้ค่ะ